เฮ้ยทำไมน้ำหนักของเรามันไม่ขึ้นสักทีเนี่ย ที่กินกินมาเนี่ยมันหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยเคยเป็นกันไหมครับ กินแค่ไหนน้ำหนักมันก็ไม่ขึ้น คือบางคนก็อาจเป็นแค่ช่วงช่วงหนึ่งใช่ไหม แต่ของผมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตั้งแต่เกิดเลยดีกว่า คือชีวิตนี้เนี่ยโตมากับคำว่าทำไมผอมจัง ไม่กินข้าวเหรอ กินน้อยเหรอ คือผมกินแล้วอะแต่มันไม่เพิ่ม <laughs> คือเข้าใจกันหน่อยนะ คือตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยไม่มีช่วงไหนเลยนะที่น้ำหนักของผมเนี่ยมันจะถึงมาตรฐานน่ะ ที่รู้ก็เพราะว่าเคยเปล่าที่โรงเรียนน่ะมันจะมีวิชาอยู่วิชาหนึ่งอะที่ให้เราอะเขียนน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงของเราไปอะแล้วก็เอาน้ำหนักพวกนั้นน่ะกับส่วนสูงอะมาคำนวณกัน แล้วค่าที่ออกมามันก็จะบอกว่าเราอะผอมไปหรืออ้วนไปหรือว่าปกติ ซึ่งก็นั่นแหละ ตั้งแต่อนุบาล ประถม มัธยม หรือมหาลัย ไม่มีช่วงไหนเลยที่ผมถึงเกณฑ์ ทุกๆครั้งที่คำนวณค่า BMI มันก็จะบอกกับผมว่า คุณผอมเกินไปควรไปเพิ่มน้ำหนักเสีย เออๆรู้แล้วรู้แล้ว ก็พยายามกินแล้วเนี่ยแต่มันไม่ยอมเพิ่มให้อะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ผมเนี่ยเริ่มไม่ไหวกับน้ำหนักที่ผมไม่เพิ่มแล้วเนี่ย ผมก็เลยทำการสร้างเป้าหมายใหม่ขึ้นมา คือการเพิ่มน้ำหนักอย่างจริงจัง ซึ่งการพยายามครั้งแรกของผมเนี่ยก็คือการบันทึกแคลอรี่ของแต่ละวัน คือประมาณว่าวันเนี้ยเรากินอะไรไปบ้าง จะได้รู้ว่าอาหารที่เรากินไปเนี่ยมันกี่แคล แล้วมันพอที่จะไปเพิ่มน้ำหนักของเราได้หรือเปล่า คือผมทำแบบนี้อยู่ประมาณ1เดือนก็คือกินจดกินจดกินจดเนี่ยแหละ แล้วสุดท้ายเนี่ยครบ1เดือนผมก็เลยลองไปชั่งน้ำหนัก แล้วน้ำหนักของผมมันก็เพิ่มมาเท่ากับ ครึ่งโล ครึ่งโล ถามจริง นี่ตั้งใจกินนะเว้ย ไม่ได้กินมั่วๆด้วยก็กินทุกอย่างครบจดแคลอรี่ทุกวัน ไอ้เครื่องชั่งนี่มันเสียหรือเปล่าเนี่ยฮะทำไมมันถึงได้น้อยขนาดนี้ใช้พยายามมาตั้ง1เดือน1เดือนเพิ่มมาแค่ 0.5 โลเนี่ยนะ ยังไม่ถึง1โลด้วยซ้ำว่ะ <sighs> เรื่องปกติเดี๋ยวก็ชินเองแหละ ต่อมาการพยายามครั้งที่2หลังจากที่การบันทึกแคลอรี่เนี่ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ ผมก็เลยเปลี่ยนหันมาใช้ทางลัดแทน ก็คือการกินเวย์โปรตีนนั่นเอง คือสำหรับใครที่ไม่รู้จักว่ามันคืออะไร มันก็คือคล้ายๆกับอาหารเสริมนั่นแหละ ซึ่งเวย์โปรตีนพวกนี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มน้ำหนักของเราได้นะครับผม มีใครเคยกินบ้างไหมครับ คือของผมเนี่ยที่ผมซื้อมามันจะเป็นผงนะ คือวิธีกินอ่ะคือจะใช้ที่ตักที่เขาให้มา ตักผงนั้นน่ะแล้วก็ใส่แก้วแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็เขย่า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 ให้มันเข้ากันน่ะ แล้วก็กินวันละประมาณ 2-3 ครั้ง แค่นั้นเอง ผมชอบนะ มันง่ายแล้วก็สบายดีอะแล้วก็อร่อยด้วย ผมก็ทำการกินเวย์โปรตีนมาประมาณ1เดือนนะครับผม ซึ่งก็ทำให้น้ำหนักของผมเนี่ยเพิ่มมาเท่ากับ 2 กิโล โอเคก็ไม่ได้แย่นี่ บางคนอาจจะคิดว่าถ้าพี่อยากเพิ่มน้ำหนักทำไมพี่ไม่กินของทอดหรือของหวานเยอะๆล่ะแคลอรี่มันเยอะดีนี่ คือผมคิดว่าการเพิ่มน้ำหนักแบบนั้นมันไม่ค่อยดีอะครับผม คือแบบนั้นมันจะไม่ค่อยดีกับสุขภาพของเรามากกว่าอะไรอย่างนั้นนะครับผมอยากเพิ่มน้ำหนักแบบถูกสุขภาพมากกว่าก็เลยทำแบบนี้แทนนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆมันก็มีหลายวิธีเลยนะ คือถ้าใครอยากลองเพิ่มน้ำหนักจริงๆก็ไปลองศึกษาดูนะครับผมแต่เอาจริงๆเลยนะถ้าเรามองดีๆเนี่ยเวลาที่เรากินอะไรไปเท่าไหร่น้ำหนักมันก็ไม่เพิ่มเนี่ยมันก็มีข้อดีเยอะเหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วอะคือเราสามารถกินทุกอย่างที่เราอยากจะกินได้เลยแบบสบายใจไม่ต้องกังวลอะไรอะอยากกินเท่าไหร่ก็กินน่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยฟินมาก อร่อยด้วยหรือบางทีเนี่ยความสามารถนี้เนี่ยมันก็ทำให้เพื่อนเราเนี่ยหมั่นไส้ได้เหมือนกันนะแบบว่าสมมุติเพื่อนกำลังเฮ้ยช่วงนี้กินอะไรน้ำหนักก็ขึ้นอย่างเดียวเลยเนี่ย เฮ้ยอยากกินของที่ชอบมั่งจังแต่น้ำหนักต้องขึ้นอีกแน่เลยเนี่ย อ๋อเหรอ <laughs> น่าสงสารจังเลยอะพอดีนี่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอะ เอาลองไปกินไหมเนี่ยเฟรนช์ฟรายอร่อยนะอร่อยนะอุ๊ยๆเดี๋ยวกินแล้วอ้วนนี่โอ้โฮไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกินให้นะพอดีฉันกินเท่าไรแล้วก็ไม่อ้วนอะขอโทษทีหนอยไอ้คนที่มันกินแล้วไม่อ้วนอย่างเธอเนี่ยมันน่าหมั่นไส้จริงๆเอาไปแล้วเนี่ยไปแล้วขอโทษขอโทษไม่ทำแล้วจะหายใจไม่ออก